สวัสดีค่ะครูชื่อครูสิริกัญญาอินทร์นะคะสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ม สาม วันนี้ครูก็จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องการเขียนกราฟอสมการนะคะ จุดประสงค์ในชั่วโมงนี้นักเรียนจะสามารถเขียนกราฟของอสมการได้ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งการเขียนกราฟของอสมการ ข้อนี้อ่านว่า x มากกว่า a เราจะสามารถเขียนกราฟแทนอสมการด้วย ได้ว่า x มากกว่า a a นะคะ ดู a เป็นหลัก a ของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะนักเรียน x มีค่ามากกว่า a ลูกศรต้องไปทาง ใช่ไหมคะ ลูกศรต้องชี้ไปทาง แล้วจะเป็นจุดโปร่งหรือจุดทึบ ต้องเป็นจุดโปร่งนะคะนักเรียน จุดของเราต้องเป็นจุดโปร่งเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่นับ A นะคะ ข้อที่สองการเขียนกราฟของอสมการ x น้อยกว่า a เราจะสามารถเขียนกราฟแทนอสมการได้ว่า ดู a เป็นหลักนะคะ a ของเราอยู่กับอยู่ตรงนี้นะคะ a ลูกศรต้องวิ่งจาก a ออกไปนะคะ จะวิ่งออกไปทางซ้ายหรือทางขวา ทางขวา เป็นมาก ทางซ้ายจะแสดงเป็นลบ ก็จะมีค่าน้อยกว่านะคะ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่า x น้อยกว่า a แสดงว่า x ต้องมีค่าน้อยกว่า a นะคะต้องเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นที่มีค่าน้อยกว่า a ลงไป ลูกศรต้องชี้ไปทาง ซ้ายมือค่ะ แล้วจะเป็นจุดโปร่งหรือจุดทึบ นักเรียน ต้องเป็นจุดโปร่งนะคะ เพราะเราไม่นับ a เป็นตัวเลขอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ a น้อย กว่า a นะคะ ต่อมาข้อที่สามนะคะ การเขียนกราฟของอสมการ x มากกว่าหรือเท่ากับ a เราจะสามารถเขียนกราฟแทนอสมการได้ว่า x มีค่ามากกว่า a ดู a ตรงนี้นะคะ a เราอยู่ตรงนี้ x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ a ถ้า x มีค่ามากกว่า a ลูกศรต้องชี้ไปทางขวาค่ะ ลูกศรต้องชี้ไปทางขวา ต้องนับ ต้องเริ่ม จาก a ไปนะคะ ต้องเริ่มจาก a ไป แล้วจุด จะเป็นจุดโปร่งหรือจุดทึบนั้น ต้องเป็นจุดทึบค่ะ จุดทึบเพราะว่าอะไรจุดทึบเพราะว่ามันมีค่าเท่ากับ a ด้วย นี้ฉะนั้นเราเอา a ด้วยนะคะนักเรียน ต่อมาการเขียนกราฟของอสมการ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ a เราสามารถเขียน กราฟแทนอสมการได้ว่า x มันมีค่าน้อยกว่าเท่ากับ a ใช่ไหมคะแสดงว่าลูกศรของเราต้องชี้ไปทางซ้ายมือค่ะ ชี้ไปทางซ้ายมือจุดจุดที่เราจะจุดต้องเป็นจุดโปร่งหรือจุดทึบคะต้องเป็นจุดทึบนะคะนักเรียน เป็นจุดทึบเพราะว่ามันมีค่าเท่ากับ a แสดงว่า x นับ a ด้วยนะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย x ไม่เท่ากับ a เราสามารถเขียนกราฟแสดงอสมการ ด้วยคือ เราจะนับทางลบ และทางบวก แต่เราไม่นับ a เพราะว่า x มันมีค่าไม่เท่ากับ a แต่ซึ่งเราไม่รู้ว่า x เป็นจำนวนตัวเลขอะไรใช่ไหมคะ ก็จะเป็นได้ทั้งเป็นทั้งทางลบและทางบวก แบบนี้ค่ะ แต่จุดตรง A นั้นจะเป็นจุดทึบหรือจุดโปร่ง ต้องเป็นจุดโปร่งนะคะเพราะว่าเราไม่เอา A คือเราไม่นับ A นั่นเองค่ะ ต่อมาคือจะให้นักเรียนเขียนกราฟของสมการที่กำหนดต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ อย่าง x มากกว่าลบสอง x มากกว่าลบสอง ตรงนี้เขาให้ค่าเรามาใช่ไหมคะเป็นลบสองครูก็แจงสมาชิกของเรา เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งก็ได้จะเพิ่มขึ้นทีละสองก็ได้แต่นักเรียนต้องเพิ่มขึ้น ทีละเท่าๆกันนะคะในกราฟของเราตามนี้ด้านล่างค่ะเริ่มจากศูนย์อยู่กึ่งกลาง แต่กราฟของครูเริ่มขึ้นจากหนึ่งเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะนี่ก็จะเป็นลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้า ฝั่งทาง ทางบวกครูก็หนึ่งสองสามสี่ห้าซึ่งในการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน นักเรียนต้องเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันนะคะ ถ้านักเรียน ตรงนี้เป็นหนึ่งอยู่ดีๆตรงนี้นักเรียนเป็นห้า ตรงนี้มาเป็น หกแบบนี้ไม่ได้นะคะนักเรียนนักเรียนต้อง เพิ่ม ขึ้นทีละเท่าๆกันค่ะ อย่าง ตัวอย่างข้อนี้ x มากกว่าลบสอง x มากกว่าลบสองลบสองของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเรารู้หนึ่งจำนวนละ ลบสองเราอยู่ตรงนี้แสดงว่า x มันมีค่ามากกว่าลบสองกราฟของเราต้องวิ่งจากลบสองนะคะนักเรียนวิ่งจากลบสองไปทางซ้ายหรือไปทางขวานะคะ ต้องไปทางขวาใช่ไหมคะเพราะว่า เพราะว่า x มันมีค่ามากกว่าลบสอง ซึ่งกราฟแสดงตรงนี้ ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันมีค่ามากกว่าลบสองใช่ไหมคะ แล้วเราจะต้องใส่จุดทึบหรือจุดโปร่ง ต้องใส่จุดโปร่งค่ะเพราะว่า x มันมีค่ามากกว่าลบสองแสดงว่าเราไม่นับสองไม่นับลบสองนะคะเราก็จะนับตั้งแต่ลบหนึ่ง ไปเรื่อยๆค่ะจน infinity ไม่ทราบค่านะคะเพราะเราไม่รู้ว่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะต่อมาข้อที่สอง x น้อยกว่าสาม x น้อยกว่าสามซึ่งค่าที่เขาให้มาเป็นเลขสามใช่ไหมคะ เราก็อาจจะ แจกแจงสมาชิกเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งก็ได้เพิ่มขึ้นทีละ สามก็ได้ค่ะ กราฟตรงนี้เราอาจจะไม่เหมือนกันนะคะแต่กราฟของครูนั้นเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าทางลบก็ลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้า สามของเราไม่ได้ติดลบอยู่ฝั่งบวกค่ะ สามของเราอยู่ตรงนี้นะคะคือฝั่งบวกค่ะ ซึ่ง x มีค่าน้อยกว่าสามแสดงว่าลูกศรของเราต้องวิ่งจากสามไปทางบวก ต้องวิ่งจากเลขสามใช่ไหมคะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาคะ ต้องไปทางซ้ายค่ะ เพราะ x มีค่าน้อยกว่าสามแล้วเรา นับสามด้วยไหมคะข้อนี้ เราไม่นับสามใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เป็นจุดโปร่งเพราะว่าเราไม่นับสามถ้า x น้อยกว่าสามแสดงว่าเป็นอะไรก็ได้ที่น้อยกว่าสามแต่ไม่ใช่สาม ต่อมาข้อที่ x มากกว่าสิบสองเหมือนเดิมกราฟของครูก็จะแจงเพิ่มขึ้นทีละสี่ค่ะส่วนคนอื่นนั้นจะเพิ่มขึ้นทีละหกก็ได้เพิ่มขึ้นทีละสองก็ได้นะคะไม่ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะคะ ครูก็จะแจงเป็นสี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบค่ะ อันนี้สิบสองของเราอยู่ทางบวกของเราสิบสองไม่ติดลบนะคะสิบสองเราอยู่ทางบวก ลูกศรของเราต้องชี้ไปทาง ซ้ายหรือทางขวาคะนักเรียน ต้องชี้ไปทาง ขวานะคะเพราะว่า x มันมีค่ามากกว่าสิบสองก็เป็นอะไรก็ได้ตั้งแต่ สิบสามเป็นขึ้นไปใช่ไหมคะสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเป็นอะไรก็ได้ที่ มากกว่าสิบสอง แล้วเราต้องใช้จุดทึบหรือจุดโปร่งคะ นะเราต้องใช้จุดโปร่งเพราะว่า x มีค่ามากกว่าสิบสองเราจะไม่นับสิบสองนะคะ ต่อมา x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสิบห้าคราวนี้ครูก็แจงเหมือนเดิมค่ะสมาชิกของครูก็เพิ่มขึ้นทีละห้าค่ะ เพิ่มขึ้นทีละห้านะคะ ทางลบกับทางบวกต้องให้เท่ากันนะคะนักเรียน อ่าลบสิบห้าของเราอยู่ตรงนี้ลบสิบห้าของเราเป็นติดลบก็อยู่ฝั่งลบนะคะคราวนี้เรารู้แล้วจุดเริ่มต้นของเราที่ลบสิบห้าเราจะต้องชี้ลูกศรไปทางซ้ายมือหรือขวามือคะ x น้อยกว่า x น้อยกว่าลบสิบห้า เส้นแสดงจำนวนของเราลูกศรต้องชี้ไปทางซ้ายมือค่ะ ต้องเป็นจุดทึบหรือจุดโปร่งก็ต้องเป็นจุดทึบใช่ไหมคะเพราะว่าเรานับสิบห้าด้วยเท่ากับหมายความว่าเรา นับสิบห้าด้วยนะคะมีค่าเท่ากับสิบห้าค่ะ ต่อมาข้อที่ห้าค่ะ x น้อยกว่าลบยี่สิบ x น้อยกว่าลบยี่สิบ ครูก็แจงสมาชิกเพิ่มขึ้นทีละห้า หรือจะเพิ่มขึ้นทีละสิบก็ได้นะคะนักเรียนกราฟตรงนี้เราอาจจะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ของกราฟของครูครูเพิ่มขึ้นทีละห้าค่ะ ของเราลบยี่สิบลบยี่สิบของครูอยู่ฝั่งลบนะคะ เราก็เริ่มต้นจากยี่สิบ ลูกศรต้องชี้ไปทางซ้ายหรือทางขวาคะ เขาบอกว่า x มันน้อยกว่ายี่สิบก็ต้องชี้ไปทางซ้ายใช่ไหมคะ ต้องเป็นจุดโปร่งนักเรียนต้องเป็นจุดโปร่งเพราะว่าจุดโปร่ง เรา ไม่นับยี่สิบใช่ไหมคะ ต่อมาอีกข้อนึงค่ะ x น้อยกว่าหรือเท่ากับแปด x น้อยกว่าหรือเท่ากับแปด ก็แสดงว่าแปดของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเหมือนเดิม แปด x น้อยกว่าหรือเท่ากับแปด แสดงว่าลูกศรต้องไปทางซ้ายหรือไปทางขวาคะลูกศรก็ต้องไปทางซ้ายใช่ไหมคะเพราะ x มีค่าน้อยกว่าแปดมีค่าน้อยกว่าแปดเป็นอะไรก็ได้ตั้งแต่ แปดลงตั้งแต่ เจ็ดหกห้าสี่สามลบหนึ่งลบสองได้หมดเลยค่ะเพราะว่ามีค่าน้อยกว่าแปดใช่ไหมคะ แล้วเราต้องเป็นจุดโปร่งหรือจุดทึบ สัญลักษณ์ของเราคือน้อยกว่าเท่ากับต้องเป็นจุดทึบค่ะเพราะว่าเท่ากับแสดงถึงการ เรานับแปดด้วยก็คือเราเอาแปดด้วยนะคะ ต่อมาข้อที่เจ็ด x มากกว่าสอง x มากกว่าสองอ่ะคือแจงสมาชิกเรียบร้อยหวังว่านักเรียนคงจะ ใส่ตัวเลขตรงนี้เป็นนะคะสองครูวางที่กราฟสองเราครูเป็นทางบวก สองลูกศรของครูต้องไปทางซ้ายหรือทางขวาคะก็ต้องไปทาง ขวาใช่ไหมคะเพราะ x มีค่ามากกว่าสองต้องเป็นจุดโปร่งค่ะเพราะว่า เราไม่นับสองนะคะ ข้อแปด x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเหมือนเดิมค่ะหนึ่งของครูอยู่ตรงนี้อ่าหนึ่งเป็นทางบวกครูอยู่ฝั่งบวกนะคะ ก็ลูกศรก็จะชี้ไปทางซ้ายทางขวา ก็ต้องทางขวาเพราะว่า x มีค่า มากกว่าเท่ากับหนึ่ง จุดเราจะต้องเป็นจุดโปร่งจุดทึบคะก็ต้องเป็นจุดทึบนะคะนักเรียนเพราะว่าเรานับหนึ่งด้วยนะคะ x มีค่าเท่ากับหนึ่งด้วยนะคะเราก็เลย เอาหนึ่งด้วยนะคะก็มาวันนี้สำหรับวันนี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์ก็จบลงแล้วนะคะ ส่วน การบ้านนะคะนักเรียนอันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ครูให้ทำในห้องเรียนหวังว่านักเรียนคงจะทำเสร็จแล้วนะคะ สรุปนะคะ กราฟของเรา ที่มีจุดโปร่งกับจุดทึบจุดโปร่งเนี่ยใช้ใน ใช้ในการ เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่าไม่เท่ากับ ส่วนจุดทึบของเราเนี่ยจะใช้ในกรณีก็ต่อเมื่อ เรานับตัวเลขนั้นด้วยเช่นเครื่องหมาย เท่ากับ เครื่องหมาย มากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ